อีกหนึ่งคลิปก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์บนโลกโซเชียลเช่นเดียวกันนะคะ เหตุการณ์คุณป้ารายหนึ่งไปช้อปปิ้งห้างสรรพสินค้าชื่อดังแถวย่านราชประสงค์นะคะ แต่ว่าออกมาจากร้านโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินเป็นกระเป๋าค่ะ พนักงานก็ตามไปพูดกับคุณป้า เรื่องราวนี้จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
พี่ขอโทษนะครับเดี๋ยวมี
นี่ค่ะเป็นเหตุการณ์
มันมีกระเป๋าหนูอยู่
พนักงานร้านกระเป๋าแบรนด์หนึ่งนะคะ
อ๋อ ป้าจะซื้อให้หลานไงแล้วป้าตามหาหลานไม่เจอ
ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อย
ใช่ของหนูใช่แต่ป้าจะซื้อให้หลานไงที่ตามหาเขาไม่เจอลูกป้าก็เลยยัดในนี้ก่อนต้องขอโทษด้วยนะคะป้าไม่หนีไปไหนหรอกป้าก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ดีแหละ
มันขอโทษอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
ทำไมอะลูก
เพราะว่าป้าเอาของหนูออกมา โดยที่ไม่ได้จ่ายเงิน
เพราะว่าป้าให้เอาให้หลานลูกป้า
ไม่ได้ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ในห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านสี่แยกราชประสงค์นะคะ พนักงานร้านกระเป๋ารายนี้กำลังเดินตามหลังคุณป้าที่สวมชุดลายเสือแล้วก็หิ้วถุงหลายใบ หลังจากที่สงสัยค่ะว่าคุณป้าเนี่ยได้ขโมยกระเป๋าออกจากร้านไป โดยพนักงานหญิงสาวนะคะได้เรียกคุณป้าเพื่อขอดูกระเป๋าที่อยู่ในถุงพลาสติก และคุณป้าก็หยิบออกมา ตอบกลับมาว่าจะซื้อให้หลานแต่หาหลานไม่เจอต้องขอโทษด้วยนะคะ ป้าไม่ได้หนีหายไปไหนซึ่งพนักงานก็ตอบกลับไปค่ะบอกว่าขอโทษอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เพราะว่าป้าเนี่ยเอาของออกมาโดยที่ไม่ได้จ่ายเงินค่ะ คลิปนี้แฟนเพจ Facebook ชื่อดังหลายเพจเอาไปแชร์ต่อนะคะ ก็เลยเกิดเป็นกระแสบนโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะ ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลนะคะ สอบถามไปยังผู้จัดการของร้านกระเป๋า เปิดเผยว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยพนักงานในร้านก็สังเกตพฤติกรรมของคุณป้ารายนี้ว่าแอบหยิบกระเป๋าออกไป ก็เลยเดินตามไปตรวจสอบภายหลังเนี่ยตอนนี้ทางร้านได้ดำเนินการแจ้งความกับคุณป้าที่สถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน แล้วก็มีการเจรจาไกล่เกลี่ย โดยลงโทษปรับ 10 เท่าของราคากระเป๋านะคะ
ป้าก็เลย